สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิพาลงไปเก็บบลูเบอร์รี่เด้อค่ะ แต่ว่าก่อนเก็บบลูเบอร์รี่จูลี่สิพามาเบิ่งร้านจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ ก่อนจูลี่สิไปเก็บบลูเบอร์รี่ลงไปสวน เดี๋ยวสิมาแวะเบิ่งบลูเบอร์รี่ที่เหลือก่อนค่ะพี่น้อง นี่ อันนั้นเด้อค่ะพี่น้องจูลี่สิบ่ได้วางไว้หลายเด้อสิวางไว้เทื่อละหกกล่องนี่หกฮับฟาดแล้วก็คอยเติมเรื่อยๆระหว่างมื้อเด้อค่ะ นี่ค่ะ ที่เหลือเนาะกล่องซุ้มนี่ก็จูลี่ก็สิวางไว้เทื่อละ10กล่องแล้วก็มาเติมน้ำเอาเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องมาออกตากแดดมันแดดไล่นี่ ที่มื้อนี้ที่เหลือเนาะค่ะเนาะไปบัดนี้ เข้าสวนกันต่อค่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดเวลาปิดร้านค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณ6:30จูลี่สิปิดอยู่ประมาณเกือบๆ2 ทุ่มเด้อค่ะพี่น้องลางคนเพิ่นว่า2 ทุ่มยังบ่ทันได้ค่ำอยู่ <laughs> ช่วงนี้มันหน้าร้อนเด้อค่ะ หน้าร้อนนี่ค่ำพู้นล่ะประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มเนาะค่ะพี่น้อง มันยังค่อยสิมืดค่ะ2 ทุ่ม2 ทุ่มบ่ทันได้มืดเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะเดี๋ยวเข้าสวนกันบัดนี้ เก็บบลูเบอร์รี่จักหน่อยก่อนที่ปิดร้านเนาะพี่น้องเนาะตามมาเลยค่ะ โอ้ยหน้าดำเห็นบ่พี่น้องฮอดสวนแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเริ่มเก็บแล้วค่ะพี่น้องก็สิค่อยเก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้ถ้าขายมื้ออื่น เดี๋ยวจั่งใดกะขอตัวเก็บแป๊บนึงเด้อค่ะ เดี๋ยวได้เท่าใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะมาค่ะ มาพี่น้องนี่ ได้หนึ่งถังแล้วค่ะ ได้หนึ่งถังแล้ว เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าจูลี่สิเก็บได้หลายปานใดมื้อนี้พี่น้อง อันนั้นเด้อค่ะ ลางคนก็อาจสิสงสัย ลางคนก็อาจสิสงสัยเนาะว่าจูลี่วางขายแบบนี้ มีคนลักบ่เนาะพี่น้องเนาะ มีขี้ขโมยบ่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีแหน่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ลางคนเพิ่นเอาไปเพิ่นก็จ่ายบ่ครบ ลางคนเพิ่นก็จ่ายเกิน มันก็ถัวๆกันไป ก็พอเฉลี่ยเฉลี่ย ก็บ่ถือว่าเสียหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็สิ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ก็สิมีแหน่บ่กี่เหรียญเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นซุมเพิ่นจ่ายบ่ครบไว้น่ะพี่น้อง ก็มีอยู่ค่ะ แต่แฮ่งบ่หลายเนาะค่ะเนาะ อาเทื่อมีคนสงสัย อาเทื่อผู้ใดอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวจูลี่ขอตัวเก็บอีกก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวไว้ถ้ามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าจูลี่สิเก็บได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ มาบัดนี้พี่น้องแล้วแล้วค่ะ ได้ห้าถังเด้อค่ะพี่น้อง ได้ห้าถังค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวได้เวลาไปปิดร้านแล้วค่ะ เกือบ 2 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิออกไปปิดร้านแล้ว เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งร้านจักหน่อยว่ายังหลายปานใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เก็บได้ห้าถัง ไปบัดนี้ไปปิดร้านกัน มาค่ะบัดนี้ ปิดร้านกันเนาะพี่น้องเนาะ ขายได้อีกกล่องหนึ่งอยู่ค่ะ ขายได้อีกกล่องหนึ่ง ซุมนี้ยังอยู่ท่อเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นละเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่เก็บร้านก่อนบัดนี้ คันซั่นคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บร้านก่อนค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย